เป็นรถตู้ วี ไอ พี สวยมาก ๆ TOYOTA ALPHARD สองจุดห้า SC Package ตัวท็อปสุด Minor Change เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยพามาดูออปชันของเขาค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ Fog lamp ก็มีมาไว้ใช้งานค่ะ Parking Sensor ด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด กระจังหน้าตัดกับขอบโครเมียมแผงใหญ่ๆเต็มหน้ารถแบบนี้เลย สภาพนางฟ้ามากๆ มาพร้อมกับแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว LED ก็มีมาไว้ใช้งาน ไฟท้าย Full LED นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยกล้องช่วยถอยจอดก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าค่ะ เมื่อเปิดมานะคะ เราจะเจอกับที่วางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่ สาม ของเขาสามารถพับและแขวนเก็บขึ้นได้ค่ะ ตกแต่งมาด้วยไฟ ambient light รอบคันรถสามารถปรับได้ถึง สิบหก สีด้วยกัน ภายในของเขามาในโทนสีดำนะคะ ทั้งคันรถเลย เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางด้วยกัน มี memory ไว้ใช้งานถึง สาม ตำแหน่งนะคะ เฉพาะฝั่งคนขับ สามารถปรับอุ่นปรับเย็นได้จากตรงนี้เลยค่ะ จอกลาง touch screen ขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลย แอร์ออโต้ปรับแยก สาม โซนนะคะ หน้า สอง โซน และหลัง หนึ่ง โซนค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที หก speed นะคะ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮนะคะ แล้วกระจกมองหลังของเขาก็เป็นกระจก digital mirror นะคะ สามารถปรับและตัดไปที่กล้องหลังได้เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น มี moonroof ด้วยนะคะ เอาไว้ระบายอากาศค่ะ ประตูข้างของเขานะคะ ทั้งซ้ายและขวาเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เบาะคู่กลางของเขาจะเป็นเบาะหนังทรงมิกกี้เมาส์ จอห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มีขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว ซันรูฟก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยค่ะ ราคาของคันนี้ให้ไปเลยค่ะอยู่ที่ สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจอยากจะเข้ามาดูรถทักมาได้เลยค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สนใจรีบทักมาเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ